สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาใช้ Feature OCR scan ภาพใบกำกับภาษี ซื้อสดสินค้าแทนการคีย์ด้วยคนนะคะ อันดับแรกนะคะ เข้ามาตรงที่ระบบซื้อค่ะ จากนั้นกดเลือกตรงซื้อสดออกใบกำกับภาษีใบส่งของใบเสร็จรับเงินนะคะ แล้วก็กดตรงที่ OCR ค่ะ ตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นกดเพิ่มค่ะ แล้วก็อัปโหลดบิลซื้อนะคะ แล้วก็กดเลือกไฟล์ที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็กดโค้ดออกได้เลยนะคะ จากนั้นรูปแบบเอกสารก็จะเป็นเหมือนเปิดออกนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ มันก็จะขึ้น Wait OCR นะคะ อันนี้ก็รอสักครู่นะคะ ให้เป็น Wait Confirm นะคะ ก็พอขึ้น Wait Confirm มาแล้วนะคะ แล้วก็กดเข้าไปดูเอกสารอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าข้อมูลถูกต้องไหมตามที่เราสแกนบิลไว้นะคะ อันนี้ก็ข้อมูลถูกต้องนะคะ แล้วก็ดูยอดเงินค่ะ จากนั้นก็กดบันทึกค่ะ อันนี้ขึ้นว่ากำลังดำเนินงานนะคะ แล้วก็รออีกสักนั้นนะคะกำลังขึ้นดำเนินการนะคะ แล้วก็กดจุด 3 จุด แล้วก็เลือกสร้างเอกสารนะคะ จากนั้นก็มาเลื่อนดูรายละเอียดต่างๆ แล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ มันก็จะขึ้นว่าสำเร็จก็คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ